กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จัดประชุมสรุปการทำงานพร้อมมอบเข็มสมาชิกใหม่ เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 ภายในห้องประชุมชั้น 3 ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย นายชยพลอินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย ได้เป็นประธานประชุมกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครั้งที่ 4/2566 โดยมีนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ซึ่งประกอบด้วยนางอาภรณ์ยืนนาน นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ และนางสุวรรณาแก้วมีศรี พร้อมทั้งคณะกรรมการ สมาชิกกิ่งกาชาดเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมนายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และรองนายกได้ร่วมมอบประกาศนียบัตรและเข็มสมาชิกสภากาชาดไทย ให้กับสมาชิกที่สมัครใหม่จำนวน 18 ราย ที่ประชุมได้สรุปผลการปฏิบัติงานของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยในรอบเดือนที่ผ่านมา โดยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้เข้าร่วมพิธีแห่เทียนพรรษา และถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา พร้อมร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในวันเข้าพรรษา ร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆ นอกจากนี้ ในเดือนสิงหาคมได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชานุเคราะห์ โดยเข้าเยี่ยมเด็กหญิงยาธิดา ประภายวัฒน์พร้อมมอบเงินช่วยเหลือจำนวน 1,000 บาท พร้อมถุงยางชีพ นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่ตามโครงการปันยิ้มสร้างสุข ให้กับผู้สูงอายุประจำปี 2566 เยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้แก่ผู้สูงอายุ ที่มีอายุตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไป ซึ่งกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้มอบถุงยังชีพให้จำนวน 5 ราย นอกจากนี้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยได้โลหิตและออกรับบริจาค ณ เรือนจำอำเภอเกาะสมุย โรงแรมบันยันทรี โรงแรมไอบิสสมุย รวมโลหิตที่ได้ 52,000 ซีซี ทั้งนี้การทำหน้าที่ของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เป็นการทำหน้าที่ตามคติทัศน์ของสภากาชาดไทย คือการบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุข และเป็นที่พึ่งของประชาชน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย